ดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่สวยพาแซบวันนี้นะกินข้าวออกสายเลยนะกินข้าวเสร็จก็จะจัดของไก่ เอฟ ซี สายบุญนะ วันนี้อารมณ์ดีใจดีนะคะ แต่งตัวสวยแต่เศร้าเลยนะ แต่งตัวสวยแต่เศร้าๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ห้าเมตรละร้อยแปดสิบคุณแม่ก็สามารถ adapt เป็นเสื้อสวยงามได้นะ วันนี้ปากแดงนะคะวันนี้ปากแดงมีแรงพูดนะคะ
โอ้ ย เอาตากแดดตรงนี้บ่
ปากแดงมีแรงพูดนะคะ ปากแดงนะคะ ดูกับข้าวคุณแม่ก็มีแต่กับข้าวอาหารเดิมนะ อาหารเก่าๆนะ อาหารเก่าๆมีอะไรบ้างมีแก้วบอง มีแก้วบองนะ มีมีมีหมกปลาซิวเก่านะเหลือจากตู้เย็นนิดหน่อยนะ นี่ค่ะไก่แห้งดูสิยังไม่ได้อุ่นเลยนะกินไม่หมดตั้งแต่เมื่อวาน สำคัญที่สุดมีมียอดมะม่วงนะ ยอดมะม่วงพี่แดงเก็บมาให้ข้างบ้านโอ้ใกล้จะเสียแล้ว ยอดมะม่วงกินกับแจ่วอร่อยมากนะคะใครมียอดมะม่วงอ่อนที่บ้านนะคะ อย่าเชื่อคุณแม่ลองมากินดีกินดูอร่อยมาก ยอดมะม่วงอ่อนนะคะ ยอดมะม่วงอ่อนนะคะกินกับแก้วบองแซ่บหลายค่ะแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง ค่ะแซ่บหลายแซ่บคักแซ่บแน่นะคะ ยอดมะม่วงอ่อนนะคะคุณแม่ขาดผักไม่ได้นะคะกินข้าวต้องมีแจ่วต้องมีผักนะคะ นี่แหละอาหารคุณแม่ หมากเพการวกนะคะแค่นี้เองนะกับข้าวก็อยู่ได้แล้วนะ ข้าวเหนียวซื้อข้าวเหนียวสิบบาทนะคะกินข้าวเหนียวเยอะ วันนี้กินให้อิ่มแล้วก็จะจัดของผ้าขม้านะคะ เยอะแยะเลยนะคะที่ เอฟ ซี เอฟ ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็จะจัดของนะคะจัดของให้กับสายบุญนะคะแล้วก็ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ร่วมทำบุญมากับคุณแม่ ถ้าไม่เห็นคุณแม่ ถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าลงลงชื่อแล้ว บอกคุณแม่ด้วยนะคะช่วยกัน คุณแม่ลงร่วมทำบุญกับคุณแม่นะคะ คุณแม่จะได้ลงชื่อให้นะคะ จะลงชื่อให้ท่านค่ะ ใบมะม่วงอ่อน กินกับแจ่ว กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้นหลายวันแล้วนะคะ แต่กล้วยแห้งๆมันกินได้หลายวัน กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้นไปรักคนอื่นสารเซินสารเซิน อันนี้หมกปลาซิวเทใส่กับกุ้งเลย เราซื้อข้าวเหนียวอยู่ใส่มันก็ใหญ่ได้
ฮะ
ซื้อข้าวเหนียวอยู่ใส่
อยู่พุ่นแหละร้านทางขาดทางพามคลองผม
มันก็ใหญ่ๆติดมือนะ
โอ้จะเล่นขา
เพราะว่าไอ้ร้านนั้นมันหมดข้าวมันหมด
มามันมากินน้ำกัน
เอาเลยก่อนจะกินละ
ใบบักม่วงเคยกินอยู่มั้ยเนี่ย จับเลย
อืม
กินกับแก้ว
เขากินกับหยัง
กินกับแก้วเนี่ยเหรอ้
โอ จากระบบเคยกิน
ข้าวมันใหญ่
อืม
แล้วแล้วหนึ่งข่าวหมดหวดแรกเบิดแล้ว
โอ้ยปัจจุบันทายงามพันธุ์คน
ฮะ
บันทายเป็นผู้สวยดอก มันอ้วนงามเนาะโอเค
โอ้ยงามคืออย่าง
มันอ้วนสวยได้สัดส่วน หน้าบุกซ่าบุแล้วยัง มาเป็นเพื่อนหน่อยเด้อภาษาอ้าว
นั่งเล่นตะกอนเนี่ยเพิ่นถ่ายตะกอน ได้นั่งโต๊ะถ่ายเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิ มาบอกเราว่าแล้วแล้ว
หาดูผ้า
อืม
หอยลอยน้ำตื้นไปรักคนอื่นสรรเสริญสรรเสริญ
บ้านเขาเจ้าบอกม่วงหายอยู่แต่
ฮะ
เขาเจ้าบอกม่วงหายมาขึ้นน่ะ
ไป เห็น
ไปหาบางในรถดู เขาเจ้าบอกม่วงหายถุงมักใหญ่
เรือรถวะ
สงสัยมันจะเน่าถิ่มไหม
อ๋อลุงบัตมาบอกจะกินผู้เดียว
ว่าได้กินข้าวน้ำกันกับผัวจักเดียวย่ำเว้นย่ำคืนกับยา
อ๋อต่างคนต่างกิน
ต่างคนต่างกิน
มีงานหลายเนาะกินยาก
อืม
เพิ่นก็กินแล้วแบบเวียดนามเพิ่นน่ะเนาะ เรากินบ่เป็นเนาะลาวๆบ่สิบ่มักคือว่าแล้วเนาะ
มันเป็น
ม่วนว่าป่าไปเที่ยวร้อยเอ็ด
โอ้ยทำไมล่ะ
ขึ้นเทิงวัดบ่วัดสูง
มันต้องโหลด
โอ้โอ้โบสถ์บ่เป็นโบสถ์ อืม จ่ายเงินกับผู้จ่อยก็บ่ได้ไปเจ็บหลังหลายโอ้ยบ่ไหว
อืม ใช้เงินไปไปก็ไปลงเงินขึ้นหรอ
บ่บ่มีคืน ไม่ได้ไปดอกมันบ่ได้รำวง ให้คนไปแทนบ้าง
สามร้อยบาท
จ้า คนบ่ไปหลายอยู่
อืม
คนบ่ไปมันฝนนะ มื้อน่ะฝนตกแล้วว่าโอ้เดินทาง ไปมีแต่ฝนคนเมียคู่ตูแบบเมียผอฝนตลอดทาง
ถ้ามาไปหลายแต่เงินก็ไม่ได้ขึ้น
จ้า หนูบ่รู้หรอกแต่หนูบ่เอา หาคนไปเปลี่ยนใครก็ได้บอกพี่งาโอ้ยไม่เป็นไรมนไม่มีใครไปก็แล้วไปเลยค่ะ
แม่ไม่เห็นมะม่วงเห็นแต่เสื้อ
คนมาหาแล้วไปเลย
ม่วงบ่เห็นเห็นแต่สุด ในชุดมันคือชุด
มันเป็นไงล่ะ
ไม่เห็น แต่สังฆทานต้น ชุดอันนี้นะ
เขาให้แม่ถุงมักไงเนี่ยมันขึ้นเนี่ย
แม่เอาไว้อยู่เฮือนผมบอก
ไม่
มันไม่เห็น ดื้อเบิ่งดื้อ ดื้อเบิ่งเลย
แล้วได้มาไปให้
โอ้ย
เขาเจ้าอุตส่าห์ไปเก็บมาให้กินเลยเขาเจ้า
อืมบ่เคยกินอีหลีเลย
ทราบได้มน
อืม เป็นโลดจ้ะ กินผักก็เยอะเลยหุ่นสวยๆอืมเพราะเขาเคยกินแล้วแซ่บอะเนาะ
เขาเจ้าเขาเจ้าไปเก็บมาให้ เป็นจ้ำ
อืม
มันสึก เปรี้ยวๆฝาดๆจังหน่อยนะ
เออ ก็ผักกันนั่นเนาะผักอิหยังวะกินกับคน
น่ากินมัดเจละถุง
ผัก กระโดดบ่คล้ายๆบ่
มันมันกระโดดฝาดกว่า
เปรี้ยว อ่ะโอ้บอก
มันกินบ้างไหม
เออเอาเลย คุณใดผักของเรา อันนี้กินแล้วบ่นี่เขา
เพิ่งกินเหมือนกัน ข่าวเศร้า เราแปดโมงครึ่ง
อืมเพิ่นมาอยู่น้ำลาวบ่ลาวไปเนาะ
มันคนลาวเนาะ
บ่
แต่ว่ามันเป็นคนแขกบ่
คนละ
มันเป็นคนถาดพนมแน่นอน
คนถามมัน
บ่ อ๋อ
ตัวเบิ่งคือคนแขกเดียว
โอ้หน้าตาเพิ่นน่ะนะ
หน้าตาคือแขกเนาะ
เออนึกว่า
ตัวนึกว่าแขกบ่
ว่ามันคนทางอื่นพุ่นแหล้ว
รอในจับคน
นึกว่าสาวไทยบ่
อื มคนหาดพนมอืม
อันนี้งานที่อยู่บ่แม่
ของลูกค้า อะอะไรน่ะ
หกสามห้าน้องแพรว
หกสามห้าน้องแพรวเราจะส่งกลับ เดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จแม่ถ่ายรูป แล้วหรอบ่
อ่า
มากินข้าว
ครับผมป้าเพิ่งกินข้าวเช้า
กินยอด
อืม
อ่า
ยอดบักม่วงอ่อน
ดีตัวยังกินไว้บนนี้
<laughs>
ปกตินะติดหนาวแม่
บ่ โอ้
ฮะ
คือบ่ว่า
กระดาษเขาเศร้าเลยเพื่อแสดงเรียกโอ้ย
อืม ไป ขอบคุณค่ะป้า
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ไปหายายจันก่อน
เดี๋ยวป้ารบกวนหนึ่งลูกครับ
โอ้รบกวนป้า
รบกวนป้าด้วยเหรอ
ครับ
เอาเอา
เอากินข้าวบ่
เอาเอาไม่เป็นไรให้ป้ากินก่อนเนาะ
แล้ว อยู่หน้าร้านลูกค้ามา
เรื่อง
ฮะสุขครับ
เอาตอนยืนกับพระคามใช่ไหมไม่
ใครมา
แค่ยืนยืนยืนกับ
เอาตอน
เจ้าของร้าน
สินค้าเฉยๆ
อืม
ผู้ประกอบการ
เจ้าของร้านก็มาครับ
นึกว่าตอนกินข้าว
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวคำสุดท้าย ได้ได้วันนี้สวยพอดีเลย ครับขอบคุณนะคะ
ค่ะอยู่
เอฟ ซี สายบุญนะคะแม่สวยพาแซ่บวันนี้ขอให้มีโชคนะคะ